ชาวนาอำเภอบางไทรนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็พากันไปรอรับเงินจากงบกลาง 712 ล้านบาท ที่รัฐบาลโอนให้ธกส.จ่ายค่าจำนำข้าวเปลือกฤดูการผลิตที่ 2555/256 ที่ตกค้างนะคะ บรรยากาศก็คึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าทีเดียวค่ะ ชาวนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพากันไปนั่งรอหน้าธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.สาขาบางไทรนะคะ ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเพื่อรอรับเงินค่าจำนำข้าวฤดูการผลิต 2555/2556 นางสะอาดทรัพย์เจริญชาวนาอำเภอบางไทรที่ไปรอรับเงินค่าจำนำข้าวบอกกับทีมข่าว DNN นะคะว่าดีใจที่จะได้รับเงินค่าจำนำข้าวเพราะก่อนหน้านี้ 6 เดือนที่ไม่ได้รับเงินจากการขายข้าวทำให้การใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากแต่ก็เข้าใจถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดความล่าช้าว่าเป็นเพราะสถานการณ์ทางการเมืองจึงขอเป็นกำลังใจให้รัฐบาลเดินหน้าสานต่อโครงการช่วยเหลือชาวนาต่อไป
ดีใจมากค่ะ เพราะว่ารอมาตั้ง 7 เดือนแล้ว
จ่ายเงินจำนำข้าวแล้วนะคะ
ที่ชาวนาขายข้าวไปจนข้าวรุ่นใหม่เกี่ยวได้แล้วรุ่นเก่าก็ยังไม่ได้
และวันนี้ประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงถ้าได้รับเงินจำนำข้าวหรือ
ค่ะลำบากมากเพราะต้องไปหนี้
ยังไงนะคะมีความประสงค์
นะครับ
ยืมสินเขา
นะคะบริจาคนะคะกองทุนช่วยเหลือชาวนาวันนี้นะคะเรามีด้วยกันเอง
ในครอบครัวต้องใช้จ่ายเยอะ ก็ไม่เคย
เอาที่
นะคะ
นึกว่ารัฐบาลจะไม่จ่ายค่ะแต่ว่า
ท่านไม่เดือดร้อนนะครับเพื่อ
เอาตาม
รัฐบาล
พวกเรา
กำลังศรัทธา
รับภาระของชาวนา
ประมาณนั้น
นะครับ
มากมาย
กำลังศรัทธานะคะ
ถึงได้จ่าย
เดี๋ยวเราจะ
5 บาท 10 บาทก็ได้นะคะ
ล่าช้าลงไป เพราะว่าการทำงานก็ไม่สะดวก
มีพรีเซนเตอร์ยืนอยู่
ค่ะ
ค่ะ ถึงได้ล่าช้าแบบนี้
แต่รอรับ
ได้นะคะเป็นการสมทบทุนเนอะทีละเล็ก
เข้าใจค่ะเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยไม่
นั่น
ทีละน้อยมันก็กลายเป็นก้อน
ได้มีลูกคนเดียว
พรีเซนเตอร์ใส่
ใหญ่
มีลูกมาก
ก่อนเลยครับ นะครับ
ต้องแบ่ง
พรีเซนเตอร์
แหม
กันไป
ใส่ประเดิมก่อน
แน่นอนใส่แน่นอน
เพราะว่าจะให้
เลย
นะครับ
ลูกคนเดียวอิ่มก็ไม่ได้ค่ะ
โอ้โหแน่นอนจริงๆนะครับ
ต้องช่วยกันอิ่มและช่วยกันอด
ตอนนี้คิวนะคะ
ก็เห็นใจรัฐบาลนะ
คิวที่ 3ถึง 20 ลุกเลยค่ะ
แต่ว่า
3ถึง20ค่ะ
ขอฝาก
นะครับก่อน
อย่างหนึ่งว่าโครงการเนี่ยถ้า
รับเงินได้เลยค่ะ ขอ
นะครับ
ทำแล้วก็ขอทำให้ตลอดปี
ดูคิวในมือด้วยนะคะก่อน
เช่นเดียวกับชาวนาอีกหลายคนนะคะที่ต่างมีสีหน้ายิ้มแย้มและบอกเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าดีใจที่ได้รับเงินค่าจำนำข้าวเพื่อจะได้นำเงินไปใช้จ่ายในครอบครัวและไปจ่ายปัจจัยการผลิตอื่นๆที่ค้างชำระก่อนหน้านี้โดยมีบางส่วนบอกว่าจะนำเงินเข้าสมทบ กองทุนช่วยเหลือชาวนา รวมถึงชำระหนี้กับทางธกส.ทันที การจ่ายเงินค่าจำนำข้าวที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้นะคะมีนายวิทยาบุรณศิริอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและอดีตสสพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานเปิดงานพร้อมร่วมสมทบเงินเข้าร่วมกองทุนช่วยเหลือชาวนาโดยยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งดูดายกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับชาวนาพยายามจัดหาเงินให้ชาวนาโดยเร็วที่สุดแต่เนื่องจากเป็นเพียงรัฐบาลรักษาการจึงไม่สามารถดำเนินการต่างๆได้อย่างเต็มที่
นะยังมีความขัดแย้งยังมีการเรียกร้องซึ่งไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยมันก็ไม่สามารถกระทำได้เพราะนั้นรัฐบาลเองก็ตระหนักเรื่องนี้นะผมเข้าใจพระท่านนายกดีนะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่มันเป็น จุดบอดนะฮะ ที่ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เนื่องจากว่ามันเป็นรัฐบาลรักษาการก็ไม่ได้ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วอันนี้พี่น้องทั่วประเทศก็คงจะต้องเข้าใจ ครับเรื่องนี้ครับ
สำหรับยอดเงินตกค้างโครงการรับจำนำข้าวเปลือกฤดูกาลผลิต 2555/2556 มีทั้งสิ้นนะคะ 653 ล้านบาท จากข้าวเปลือก 43,929 ตัน ชาวนา 3,635 รายในพื้นที่ 5 จังหวัด โดยภายหลังจากที่คณะรัฐมนตรีรวมถึงคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้อนุมัติให้รัฐบาลสามารถเบิกใช้งบกลางจำนวน 712 ล้านบาท ธกส.กำลังทยอยจ่ายให้ชาวนาโดยจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีชาวนาที่ยังตกค้าง 307 ราย วงเงิน 105 ล้านบาทค่ะ